เพิ่งซื้อบ้านมาสดๆร้อนๆเลย ต่อเติมได้เลยไหมคะ
ต่อเติมได้เลยครับ แต่ว่าเราต้องดูสภาพณพื้นที่ตรงนั้นนะครับว่าบ้านเดิมของเราเนี่ยเสาเข็มเราเนี่ยลงลึกถึงระดับที่เท่าไหร่
ค่ะ
ควรใช้เข็มเท่านั้นนะครับไอ้ที่ว่าเฮ้ยต่อเติมชั้นเดียวเบาๆไม่ทรุดไม่จริงครับ
อืม ค่ะ
ต่อกี่พันต้นกี่ร้อยต้น ถ้าลงลึกไม่ถึงชั้นดินเดิมเท่ากับตัวบ้านเดิมยังไงก็ทรุดครับผม
ดังนั้นแล้วถ้าไม่อยากให้ส่วนที่เราต่อเติมเพิ่มตรงนั้น มีปัญหาในภายหลัง
ครับผม
ก็ควรต่อเติมแล้วก็ลงเสาเข็มให้ถูกต้องด้วย
ใช่ครับนวัตกรรมมีหลายแบบนะครับ แล้วแต่เราเลือกใช้นะครับ จะเป็นเข็มเหล็ก เข็มไมโครพาย หรือจะเป็นเข็มเจาะแล้วแต่นะครับ สามารถทำงานในที่แคบที่เตี้ยที่ยากได้นะครับลองเลือกใช้ดูนะครับ เอาที่เหมาะสมกับณพื้นที่นั้นๆนะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกัน ลองศึกษาดูนะครับ
โอเค และนี่ก็นะคะ ก็ให้ความรู้โดยอาจารย์เอิงนะคะ วิทยากรประจำสถาบันสอนอสังหา เอฟ ดี เอ นะคะ แล้วก็เจ้าของบริษัท พี พี Micropile ผู้เชี่ยวชาญด้านเสาเข็มนั่นเอง ใครที่อยากจะเรียนรู้เรื่องการก่อสร้าง แล้วก็อสังหานะคะ มาเรียนรู้ที่สถาบันอสังหา เอฟ ดี เอ พบกับเราสองคนค่ะ
ครับผม